สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอาทิตย์วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่สามเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าแล้วก็หมายความว่าเราก็เข้าสู่ใกล้ช่วงที่จะฉลองการบังเกิดมาขององค์พระเยซูเจ้าฉลองคริสต์มาสเต็มทนแล้วนะครับบทอ่านจากบทเทศน์นักบุญออกุสตินพระสังฆราชนักปราชญ์พระศาสนจักรนำมาเล่าสู่กันฟัง ท่านบอกว่ายอห์นหมายถึงยอห์นบัพติสตานั้นเป็นเสียงของพระคริสต์เจ้าเป็นพระและเป็นพระวจนาถยอห์นเป็นเสียงแต่พระคริสต์เจ้าเป็นพระวจนาถผู้ได้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มยอห์นเป็นเสียงที่คงอยู่ชั่วคราวพระคริสต์เจ้าทรงเป็นพระวจนาถผู้ดำรงอยู่ตลอดกาลตั้งแต่แรกเริ่ม ลบถ้อยคำและความหมายออกเสียเสียงจะเป็นอะไรหากไม่มีความหมายก็เป็นแต่เสียงอึกทึกเสียงที่ไม่มีคำพูดกระทบหูไม่ทำให้จิตใจเจริญขึ้นอย่างไรก็ดีให้เราสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มสร้างความคิดในใจเมื่อข้าพเจ้าคิดว่าจะพูดอะไรคำพูดและข่าวสารก็อยู่ในใจแล้วเมื่อข้าพเจ้าต้องการพูดกับท่านข้าพเจ้าก็หาทางที่จะแบ่งปันสิ่งที่อยู่ในจิตใจข้าพเจ้าให้ท่านในการจะหาทางสื่อข่าวสารนี้ไปยังท่านเพื่อให้ถ้อยคำที่อยู่ในจิตใจของข้าพเจ้าได้เข้าไปในจิตใจของท่านด้วยข้าพเจ้าก็เปล่งเสียงพูดกับท่าน ความดังของเสียงสื่อความหมายของคำพูดไปยังท่านแล้วก็ผ่านไปคำพูดซึ่งเสียงนำไปให้ท่านนั้นบัดนี้อยู่ในใจของท่านแล้วและยังจะคงอยู่ในใจของข้าพเจ้าด้วยเมื่อถ้อยคำมาถึงท่านดูเหมือนเสียงจะกล่าวว่าพระวจนะจะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นและข้าพเจ้าต้องด้อยลงไม่ใช่หรือในการรับใช้ถ้อยคำเสียงดังก้องกังวานขึ้นไปได้ยินทั่วไปแล้วก็ผ่านไป คล้ายกับเสียงจะกล่าวว่าความยินดีของข้าพเจ้าครบบริบูรณ์แล้ว เราจงจดจำถ้อยคำนี้ไว้อย่าปล่อยให้คำพูดที่หยั่งลึกในใจของเรานั้นเลือนหายไปเป็นอันขาดเสียงร้องในถิ่น กันดารนั้นเป็นเสียงที่ทำลายความเงียบจงเตรียมทางเพื่อพระเจ้าท่านกล่าวเหมือนดังจะกล่าวว่าข้าพเจ้าป่าวประกาศก็เพื่อจะนำพระองค์นั้นเข้ามาในใจของพวกท่านแต่พระองค์ไม่ยอมเสด็จเข้าไปในที่ที่ข้าพเจ้านำไปเว้นแต่พวกท่านจะเตรียมทางเพื่อต้อนรับพระองค์ เตรียมทางหมายถึงภาวนาอย่างดีซึ่งหมายความว่าคิดถึงด้วยตัวเอง ด้วยใจสุภาพเราควรจะถือตามแบบอย่างของท่านยอห์นบัพติสต์คนอื่นคิดว่าท่านเป็นพระคริสต์เจ้าแต่ท่านประกาศว่าท่านไม่ได้เป็นดังที่พวกเขาคิดท่านไม่ได้ฉวยโอกาสขณะที่ผู้อื่นเข้าใจผิดแต่แสวงหาเกียรติยศและแสวงหาเกียรติยศให้ตนเองหากท่านจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นพระคริสต์เจ้าท่านจะเข้าใจได้ว่าเขาพร้อมที่จะเชื่อเพราะพวกเขาเชื่อว่าท่านเป็นพระคริสต์เจ้าก่อนที่จะบอกซะอีกแต่ท่านไม่ได้กล่าวเช่นนั้นท่านรู้ว่าท่านเป็นใครท่านแสดงตัวอย่างเปิดเผยว่าท่านเป็นใครท่านถ่อมตนท่านได้เห็นแล้วว่าความอดรอดของท่านนั้นอยู่ที่ไหนท่านเข้าใจดีว่าท่านเป็นตะเกียงและท่านกลัวว่าตะเกียงจะดับเพราะกระแสลมแห่งความจองหองนี่ครับนักบุญออกุสตินก็พูดถึงยอห์นบัพติสตาซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ที่จะนำทางผู้ที่จะประกาศถึงการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าประชาชนก็คิดว่าท่านนั้นคือพระเป็นเจ้าคิดว่าท่านนั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะเสด็จมาแต่ยอห์นบัพติสต์ไม่ได้ฉวยโอกาสตรงนั้นท่านรู้ดีว่าท่านเป็นใครท่านรู้ดีว่าพระเป็นเจ้าใช้ท่านมาเพื่อนำทางปูทางเตรียมทางให้พระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่นั้นบังเกิดมาเพราะนั้นท่านจึงทำหน้าที่ของท่านอย่างดีอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราเราก็ต้องมั่นใจว่าพระเยซูเจ้านั้นจะเสด็จมาแล้วในวันนี้นักบุญยอห์นบัพติสต์พูดคำที่ที่น่าฟังและก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจดีและก็มีความหมายทีเดียวนะครับว่าพระวจนะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นและข้าพเจ้าต้องด้อยลง หมายความว่าพระเยซูพระวจนะคือพระเยซูต้องยิ่งใหญ่ขึ้นได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นและตัวท่านจะต้องถอยต้องไปอยู่เบื้องหลังและเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมางั้นฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราเนี่ยเมื่อเรารับรู้เมื่อเรารู้ว่าพระเยซูเจ้าเสด็จมาสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องเปิด ดวงใจเราต้อนรับการเสด็จมาของพระองค์ให้พระองค์นั้น เข้ามาในชีวิตของเราเพื่อจะนำชีวิตของเราไป เราจะ ดำเนินชีวิตไปโดยปราศจากพระเป็นเจ้าพระพรความช่วยเหลือของพระองค์นั้นคงไม่ได้นะและคงจะเป็นอันตรายแล้วก็ไม่ต้อง ไปคิดว่าตัวเองนั้นเก่งหรืออะไรท่านยอห์นบัพติสต์เนี่ยท่านกลัวเสมอว่าท่านจะหลงท่านจะจองหองท่านจะปิดท้ายคำพูดในวันนี้ที่ท่านบอกว่าท่านเข้าใจดีว่าท่านนั้นเป็นตะเกียงตะเกียงนั้นก็คือมีหน้าที่ที่จะส่องแสงให้คนอื่นนั้นเห็นสิ่งต่างๆแล้วก็ถ้าตะเกียงนั้นไม่มีแสงก็ไม่มีประโยชน์และท่านก็บอกว่า ท่านเกรงว่าตะเกียงนั้นจะดับเพราะความจองหองที่ท่านมีถ้าท่านหลงไปว่าคนชื่นชมท่านเป็นพระคริสต์เจ้าท่านหลงไปแล้วไปถืออย่างนั้นไปสวมรอยอย่างนั้นก็ จะถือว่าท่านนั้นจองหองท่านคิดเสมอนะครับยอห์นบัพติสตาก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ย เราก็ต้องมีความสุภาพถ่อมตนเราก็ต้องพยายามที่จะให้คนอื่นนั้นเห็นพระเยซูเจ้าจากความคิดกิจการและการกระทำของเราในแต่ละวันที่เราเจริญชีวิตไปนะครับขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ